สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 22 เดือน 9 พศ 2568 ครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 ครับให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกของวันที่ 22 กันก่อนนะครับลาวทีวี ผลออก 451 กับ 451 49 ก็เข้าที่ 9 วิ่งโลดนะนะครับส่วนจุดวินก็ 451ครับเข้าตัวกลับจุดวิน จนเลขหนึ่งก็เข้านะครับเข้ามาทั้ง2ตัวเลยลาวทีวีลาว HD นะครับ ต่อที่ ต่อไปครับมา2ตัวเลยเนาะลาวทีวีนะครับมา9มา1นะครับ ส่วนลาว HD นะครับผลออก 05674 05674นะครับก็ถือว่าแนวทาง เน้นที่97เนาะส่วนเลข9ผมกลับหัว นะครับ9กลับหัวไป ผมขอแนะนำในคลิปแล้วนะครับว่าใครเล่น9ระวังเลข6ด้วยนะครับ9 6กับ1กับ7เนี่ย ก็ถือว่าแนวทางลาว HD นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับ ให้ที่97ออก47 74นะครับก็เน้นให้ถูกตัวนะแต่ว่าตัวประกบมาอย่างเดียว นะครับ ส่วนเลขเด่นหลุดนะครับกลับหัวนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับผลออก48081ออก48081นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ไม่มาเนาะเลข5นะครับมาที่0วิ่งโลดนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวเข้าเลข0เลข4ก็มีนะครับ40ถ้าจับเลข4ก็จะเป็น40แต่ว่ามันไปอยู่ในตำแหน่งที่แยกกันเนาะ4กับ0เอา8มาแทรกก็เลยไม่เข้านะครับ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่23อันนี้ผมลงช้าหน่อยเนาะต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ แต่ก็ น่าจะทันนะครับยังทันเวลาอยู่เนาะ เรามาดูวันที่23เดือน9นะครับพศ2568ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์ ครับแนวทางช่วงนี้นะครับนี่เคอีผมยังไม่ได้ลงให้เนาะเพราะว่าผมปรับสูตรอยู่นะครับขอให้ปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ตามปกตินะครับเพราะว่ามันหลุดมาต่อเนื่อง 3-4 วันเลยนะครับผมต้องหยุดปล่อยก่อนเนาะ เรามาตามกันต่อนะครับวันที่ 23 นะครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ลาวทีวีวันนี้นะครับชุดวิน 56378 นะครับ 56378 เลขเด่นนะครับผมเน้นที่ เลข 5 กับเลข 6 นะครับ เน้นที่เลข 6 ก็ระวังเลข 9 ด้วยนะครับจะไปที่ 65 63 ขอไปกับ 65 68 65 63 ถูกแล้วเนาะ65 63 แล้วก็ 68 ครับ ก็ ใครจะเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้เนาะ6 กับ 9 นะครับระวังมาด้วยกันนะครับ 6996 เนาะ ครับ6996 ระวังด้วยนะครับส่วน3ตัวจับไว้ที่ 369 ก็เอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ เน้นที่63ตัวที่ลาว HD นะครับ ลาว HD ชุดวินวันนี้ได้เลข 81905 ครับ 81905 เลขเด่นวันนี้ได้เลข 8 กับเลข 1 นะครับ ก็เน้นในที่ ผมเน้นในที่เลข 1 นะครับ ก็จับไปที่ 19 10 15 ส่วน3ตัวผมจับไปที่ 901ครับ หนึ่งก็ระวังเลข7ด้วยนะครับ หรือใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับเอาได้ในชุดบินนะครับ ต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ชุดบินได้เลข 38149 38149เลขเด่นผมให้ที่3กับ8แล้วก็จับไปที่เลข3เนาะ นะครับจะเป็น31 34 39ส่วน3ตัวนะครับผมจับให้943หรือ843ก็ได้นะครับเด็กมาด้วยกันเด็กเด่น หรือ931ก็ได้นะครับ931 934 939 993ก็ได้ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับกับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีมีโชคในวันที่ 23 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ